หนูไม่ชอบคนโกหก ลองไปลอง ลอง ลอง
คุณจ๋า
จ๋า
คุณ
ค่อยๆนะค่อยๆจ๋าทำไมถึงตกบันไดอะ
ยายไอค่ะ
ค่อยๆเดี๋ยวพี่ช่วย ไอนะไอ
พ่อคะ พ่อ
เจ็บตรงไหน ให้พี่พาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ็บนิดหน่อยเอง
ไอลูกลูกเล่นอะไรอ่ะน้าจ๋าเขาเจ็บนะ
แค่นี้นะจ๋าเขาไม่เจ็บหรอกค่ะแล้วนะจ๋าเขาเดินขึ้นมาเองก็ได้พ่อไม่จำเป็นต้องอุ้มขึ้นมาสักหน่อย
นี่ลูก ลูกพูดเรื่องอะไรอ่ะ น้าจ๋าเขาเดินไม่ได้นะ นี่พ่อรู้นะว่าลูกไม่ชอบน้าจ๋าเพราะเขาเป็นแม่ใหม่ของลูก ลูกห้ามทำนิสัยแบบนี้อีกเด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้น พ่อจะให้ไปอยู่โรงเรียนประจำ
พ่อคะ พ่อ
พอ ออกไปเล่นข้างนอกไป น้าจ๋าต้องพักผ่อน
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปดูคุณหนูเองนะคะ
ฝากด้วยนะหวาน เจ็บตรงไหนนะ
คุณหนูคะ ทำไมคุณหนูถึงทำแบบนั้นกับคุณจ๋าล่ะคะ
พี่หวานต้องเชื่อหนูนะคะ น้าจ๋าเขาไม่ได้เจ็บ น้าจ๋าเขาแค่แกล้งเจ็บขาเท่านั้นเองเพื่อที่จะหลอกเอาเงินจากคุณพ่อ
คุณหนู อย่าพูดแบบนั้นสิคะ เดี๋ยวมีใครมาได้ยินเข้ามันจะดูไม่ดีเอานะคะเขาจะหาว่าคุณหนูเป็นเด็กเลี้ยงแก่มันจะแย่นะคะ
อะฮะ แม้แต่พี่หวานก็ยังไม่เชื่อหนูอีกเหรอคะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คุณหนู ถ้าเราอยากให้ใครเชื่อเราเราก็ต้องพิสูจน์เขาก่อนสิคะ อย่าเพิ่งใจร้อนไป เดี๋ยวเราจะแย่เอานะคะ
ค่ะงั้นหนูขอไปงีบก่อนนะคะหนูปวดหัวค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อไม่มีใครเชื่อเราเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ไปทำไม อยู่ไปก็โดนหาว่าเป็นเด็กโกหก
ไอ้ลูก เปิดประตูให้พ่อหน่อยสิ พ่อขอโทษนะลูก ไอ้ ไอ้ ไอ้ลูก เอา ไอ้ลูกไอ้ไปไหนลูก ไอ้
พี่มิง เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
สาดูนี่สิ ตอนเนี้ยไอ้หนีออกจากบ้านจ่ายจากบ้านก่อนนะพี่ขอออกไปตามหาลูกก่อนนะ ไอ้ลูกไอ้
พี่มิงคะ พี่มิง พี่มิง โถ่เว้ย อีเด็กบ้าแกจะมายุ่งวุ่นวายกับชีฉันบ้างไหม
เฮ้ยเราจะไปไหนได้บ้างเนี่ยอย่างเราจะไปไหนได้เนี่ย
ไอ้ลูก
พ่อ
ไอ้ กลับบ้านกันเถอะนะลูก พ่อขอโทษนะที่พ่อขึ้นเสียงใส่แต่ พ่อรักลูกไม่น้อยไปกว่าใครเลยนะ
แต่พ่อไม่เชื่อสิ่งที่หนูพูดเนี่ยคะ
ถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงสักวันหนึ่งพ่อจะรู้ความจริงเองแหละ ลูกไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรแบบนี้หรอกนะ กลับบ้านกันเถอะ พ่อรักลูกนาย
ค่ะ
หนีออกมาทำไมฮะ อ่ะ ทั้งสองคน ดีกันได้แล้วนะผมจะได้สบายใจ
หนูขอโทษนะคะ ที่ผลักน้าจ๋าตกบันได เพราะว่าน้าจ๋าเป็นคน โกหก
ไอ้ลูก
พี่มิงคะไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไอ มานี่สิจ๊ะ นาเข้าใจนะว่าการจะยอมรับพ่อกับแม่ใหม่เนี่ยมันยาก แต่ไม่เป็นไรนะ นาก็จะรักหนู เหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
พี่มิงคะ หนูขอเวลาส่วนตัวคุยกับยีไอเพื่อปรับความเข้าใจกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ไอ้ลูก คุยกับน้าเขาดีๆนะ
ค่ะพ่อ
รอสักที
คุณมิ้งคะ คือ หนูมีเรื่องอะไรจะบอกอะค่ะ
มีเรื่องอะไรหวาน
เรื่องของคุณจ๋าค่ะ ที่คุณหนูเขาพูดวันนั้นมันคือเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ คุณหนูเขาไม่ได้โกหกนะคะ
นี่ อีเด็กเมื่อวานซืน แกคิดเหรอว่าแกจะชนะฉันได้
หนูไม่รู้แล้วค่ะ แต่ที่หนูรู้ก็คือ น้าจ๋าจะโกหกไปได้อีกไม่นานหรอกค่ะ เพราะสักวันความจริงก็จะถูกเปิดเผย
หืมอีเด็กนี่
ดูนี่สิคะ
จ๋า จ๋า ไอ้มานี่ลูก ลูกทำอะไรอะ
พี่มิงคะ ยายไออะ เขากอดหนูอะค่ะก็เลยเอามาม่ามายีใส่หัวหนู
หนูบอกนะคะพ่อหนูไม่ได้ทำเลย
ลูกไม่ได้ทำงั้นเหรอ โอ้ยลูกทำไมลูกถึงไม่ทำล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อนะ คงเทมาม่านั่นใส่หัวจ๋าจนหมดจานละ
พี่มิง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะทำไม ไม่ปกป้องหนูล่ะ
ก็เพราะว่าพี่รู้ไงว่าจ๋าโกหกจ๋าหวังอะไรอยู่
พี่มิงคะ คือว่า พี่มิงฟังหนูก่อนนะคะ
ปล่อย พี่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ ออกไปจากบ้านของพี่ซะ บ้านเนี่ยไม่ต้องรับคนโกหก
พี่มิง
โอ๊ยเรียกพ่อหนูอยู่ได้เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีกไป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 
หืม
ถ้าคุณกล้าแตะต้องลูกผมแม้แต่นิดเดียว ผมแจ้งความแน่
ไปก็ได้ แต่อย่ามาคิดถึงฉันแล้วกัน
โห คนอย่างคุณจ๋าเนี่ยยังมีอะไรให้น่านึกถึงอยู่เหรอคะ เอ๊ะ อะไรดีนะ
เฮ้ย เผาเอ้ย
ไอ้ลูกพ่อขอโทษนะลูกที่พ่อไม่ยอมเชื่อหนูเลยอะ พ่อมันโง่เองที่หลงผู้หญิงจนหน้ามืดตามัว แต่ต่อไปเนี่ย พ่อสัญญานะ ว่าพ่อจะไม่มีวันมองข้ามหนูอีกต่อไป
ไม่เป็นไรค่ะหนูรู้ว่าพ่อไม่ได้ตั้งใจหนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกนะ
ตะวัน ตะวัน ตะวันลูก
หวานหวานเป็นไรหวานลูกอยู่นี่ หวานเขาทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยพี่มิง เขาลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นแน่เลย
จ๋าจ๋าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คุณคะ
คุณครับ ภรรยาผมอยู่ในรถจ๋า
มันหนีไปแล้วพี่มิง
จ๋า คุณครับ นี่กุญแจรถผมครับ รถผมจอดทางนู้น คุณช่วยไปตามภรรยาผมกลับมาหน่อยนะครับผมไปไม่ไหวแล้วครับ
ไปหวานไป
จ๋า
เอาไงดีอะหวานขืนตามไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันต้องจับเราได้แน่เลย
นั่นน่ะสิ เอางี้ไหมพี่มิ้ง เดี๋ยวหนูอ่ะจะลงไปด่ามันส่วนพี่ก็แอบไปอยู่ท้ายรถมันถ้าเกิดว่ามันขับไปที่ไหนพี่ก็ส่ง location มาให้หนูโอเคไหม
โอเค
คุณลงมาจากรถเดี๋ยวนี้เลยนะลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ อะไรของคุณเนี่ยฮะมาทุบรถผมทำไม
ก็คุณขับรถปาดหน้าฉันเมื่อกี้ นี่ คุณเห็นไหมว่าฉันมีเด็กทารกอยู่ถ้าเกิดว่าหัวกระแทกขึ้นมาคุณจะทำไง ดีไม่ดีอาจจะชนไปแล้วก็ได้
ปาดหน้า ผมขับรถปาดหน้าคุณตอนไหนผมขับของผมดีๆนี่มาหาเรื่องกันเหรอ
ไม่จริง ขนาดเข็มขัดนายยังไม่คาดเลยฉันเห็นนะขับรถแบบเนี้ยระวังจะตายไว
อ้าวอ้าวนี่คุณแช่งผมเหรอ
เออ
เอ้า อะไรของมันวะ ไม่แก่เลยทำไมทองซะละ คนสมัยนี้ประสาท
โอ้ย
โอ้ย คุณ
คุณไหวไหมอะ
หวาน พี่ดูจากแมปแล้วนะ พี่ก็ไม่แน่ใจอะว่ามันจะไปที่ไหน ตอนเนี้ย พี่อยู่แถวถนน Far Fin Fun นะ สัญญาณก็เริ่มขาดขาดหายหายแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะทิ้งสัญลักษณ์ไว้ หวานสังเกตให้ดีแล้วก็ตามมานะ
พี่มิ้ง คุณลองฟังดูนี่สิคะ
พี่อยู่แถวถนน Far Fin Fun นะ สัญญาณก็เริ่มขาดขาดหายหายแล้ว เดี๋ยวพี่จะทิ้งสัญลักษณ์ไว้หวานสังเกตให้ดีแล้วก็ตามมานะ
สัญญาณหาย คุณ แล้วจะเจอแฟนผมไหมอะ แล้วถ้ามันทำร้ายแฟนคุณขึ้นมาล่ะจะเราทำไงดีทำไงกับคุณทำไงอะ
คุณใจเย็นก่อนนะคะ ทุกปัญหามันต้องมีทางออกสิคะ คุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะ
คุณจะให้ผมใจเย็นได้ยังไงถ้าเกิดมันทำร้ายแฟนคุณขึ้นมาล่ะ ลูกคุณก็กำพร้าพ่อเลยนะ
ฉันเชื่อนะคะว่าเราจะแก้ปัญหามันได้ คุณหยุดโวยวายแล้วก็พาฉันไปที่ถนน Far Fin Fun เถอะนะคะ
ไปครับคุณไป
ฉันก็ไปเลยค่ะ
รีบตามมานะหวาน เอ้า สัญญาณหาย ทำไงดีวะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ อันนี้แหละ ปล่อยหวานเห็นที่เธอ
ไหนอะ เฮ้ยจ๋า
เฮ้ยคุณ ดูนี่สิคะ
เฮ้ย นี่มันสีเนี่ยคุณ ใครมาทำอะไรเลอะเทอะแถวนี้
ไม่ใช่แบบนั้นฉันว่าเนี่ยแหละสัญลักษณ์ที่สามีของฉันทำไว้ สีเป็นเส้นๆแบบเนี้ยฉันว่าต้องใช่แน่ๆฉันว่าเรารีบตามสีนี้ไปดีกว่านะคะ
ครับไปคุณ
เดี๋ยวหยุด จะไปไหนไอ้โจรลักพาตัว
โจรลักพาตัว นี่คุณพูดถึงใครเนี่ย
ไม่ต้องมาทำเป็นหน้าซื่อเลยนะแกแหละโจรลักพาตัว มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า ผู้หญิงตัวเล็กแค่เนี้ยทำเขาได้ไงวะ
พี่ชู
จ๋าตื่นแล้วเหรอจ๋าเป็นไรไหมอะ
หนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยหนูจากผู้ชายบ้านั่นน่ะ
จ๋า
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ ผู้ชายคนนี้ช่วยคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
และที่ผมเห็นว่าคุณเอาอะไรไม่รู้โปะจมูกเขาและพาขึ้นรถเหรอคืออะไร
อ๋อก็พวกยาหอมยาดมที่แฟนผมชอบอะครับ
แฟน
ใช่ครับนี่แฟนผมแต่ผู้ชายที่เห็นคนนั้นอะเขาลักพาตัวแฟนผมไปโดยการโปะยาสลบอะครับผมเลยต้องไปช่วยแฟนผมไง
ถ้าอย่างนั้น ผมกับหวานก็โดนหลอกสิครับ หวาน
เป็นไรไหม
พี่ชูหรือว่าเขาโดนเหมือนเราอะ
หวานอยู่ไหนวะ เฮ้ยหวาน
พี่มิง เป็นไงเจอตัวไหม
มันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆไปครับ
เดี๋ยวครับ พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกครับ สงสัยหนีไปแล้วอะครับ
อะไรนะ แล้วพี่ปล่อยให้เขาหนีได้ไงอะ
หวาน คนเนี้ยเป็นคนร้าย หวานเงียบไว้นะ
ซุบซิบอะไรกันเลยครับ
อ๋อ เปล่านี่ครับ
อีจ๋า กูเจอตัวมึงจนได้นะ มานี่
ถึงเวลาต้องส่งตัวแกกับตำรวจละ อะไรนะ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับที่พยายามช่วยแฟนผมไว้อะ
ใช่ค่ะขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันเลวจริงๆพวกคุณอุตส่าห์ช่วยฉันไว้แต่มันใช้ความดีแล้วก็ความมีน้ำใจของพวกคุณมาเป็นเครื่องมือ เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของพวกคุณเนี่ยฉัน ขอเลี้ยงข้าวพวกคุณสักมื้อนะคะ
ได้ครับ
ยังไงก็ฝากท้องด้วยนะคะ
ที่รักทำอะไรคะเนี่ยตกใจหมดเลยอ่ะ
แหม่เดี๋ยวนี้ขวัญอ่อนง่ายนะครับที่รัก โดนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็ตกใจซะละ หรือว่ามีอะไรปิดบังผมหรือเปล่านะ
บ้าเหรอคะใครจะไปมี ช่วงนี้หนูก็แค่งานยุ่งอะค่ะ ไม่ได้ปิดบังอะไรสักหน่อย
ก็แล้วไปจ้ะ
นี่ พี่ทำอะไรอะคะ กับข้าวใกล้จะเสร็จแล้วอะเดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอกนะคะเดี๋ยวหนูตักไปให้
พลอย พี่ว่าเดี๋ยวพี่ตักไปให้ พลอยไปแต่งตัวเถอะเดี๋ยวไปทำงานสายนะ
โอเคค่ะ ตักแล้วกินได้เลยนะคะไม่ต้องรอหนู
จ้ะ
จะสั่ง
เอา
ดีกว่า
ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมมาหาพลอยนะครับ ผมว่าจะมาเซอร์ไพรส์พลอยสักหน่อย
อ๋อ พลอยยังไม่มาเลยค่ะ
ไม่อยู่ได้ยังไงครับ เมื่อเช้าผมมาส่งที่นี่อยู่เลย
ยังไม่มาจริงๆนะคะ
ไม่จริงอ่ะ ถ้าพลอยไม่อยู่ที่นี่ แล้วพลอยอยู่ไหนครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยให้ฉันโทรหาพลอยไหมคะ จะได้รู้ไปเลยว่าพลอยเนี่ยอยู่ไหน
ครับ
นางมี่โทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลแก
ฮัลโหลพลอยแกอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มาทำงาน
ฉันก็ ลางานไปแล้วไงฉันไม่สบายอ่ะฉันบอกหัวหน้าไปแล้ว
อ้าวเหรอ โอเค ถ้างั้นก็พักผ่อนนะแก หายไว
โอเค ขอบใจนะแก โอ๊ย วุ่นวายจริงๆเลย
ๆก็ตามนั้นเลยค่ะ
ครับ สงสัยผมเข้าใจผิดเองอ่ะ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เสียเวลา งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เป็นผัวภาษาอะไรวะ เมียป่วยทำไมไม่รู้
วันครบรอบ10 ปีแท้ พลอยทำแบบนี้กับเราได้ยังไง
พี่ชู ชุดใหม่ที่หนูซื้อมาพี่ชูชอบไหมคะ
ชอบสิจ๊ะ แต่ว่า พลอยจะใส่ หรือไม่ใส่เนี่ย พี่ก็ชอบหมดแหละ
งั้น พี่ชูช่วยใช้งานชุดใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ พลอย นี่ พลอยเอาอะไรแปะก้นอ่ะจ๊ะ
ไม่ได้แปะนะคะ ทำไมอะ
ดูสิเนี่ยเหมือนพลอยไปนั่งทับอะไรมาเลยอะเป็น QR code เลยเดี๋ยวพี่ลองสแกนให้ดูไหม
ดีค่ะหนูก็อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรอะ
มา
ก็ QR code จับชู้ไง
พี่อาร์มมาได้ไงเนี่ย
QR code จับชู้ นี่บอกนะว่ามึงแอบแปะ QR code ไว้ที่ก้นพลอยเพื่อจะรู้พิกัดพลอยอะไอ้โรคจิต
หุบปากนะมึงอะ มึงนั่นแหละ ไม่มีสิทธิ์มาด่ากูทั้งนั้น เพราะว่ามึง ก็เป็นชู้กับเมียชาวบ้านเหมือนกัน
ทุเรศ นี่กล้าดียังไงเอาคิวคนบ้าๆบอๆนี่มาติดตัวฉันแถมยังติดตามใช่ไหมลูกพี่
ใครกันแน่ที่ทุเรศอ่ะ พลอยคิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ ว่าพลอยหักหลังพี่มาตลอด กูจะบอกอะไรให้นะ มึงอ่ะ ไม่ได้เป็นชู้คนเดียวของมัน โง่เว้ย
จริงเหรอพลอย ไหนพลอยบอกพี่ว่า พลอยจะเลิกกับมันแล้วกลับมาหาพี่ไงนี่พลอยมีคนอื่นอีกเหรอฮะ
ไม่จริงนะคะพี่ชูพี่ชูอย่าไปเชื่อมันนะ มันหึงพลอยอ่ะมันก็เลยใส่ร้าย
ใส่ร้ายไงเหรอ ไอ QR code เนี่ย มันบอกพี่หมดแล้วนะ ว่าพลอยไปไหน ไปเอากับใครมาบ้าง พี่อะ ตามพลอยไปทุกที่ ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงก็ดูดิ เฮ้ย
ติดมากี่คนติดมากี่โรคแล้วเนี่ยทุเรศ
ไอ้เจ้านี่แกหาว่าฉันมั่วแล้วนะ
มึง
หรือว่าไม่จริง คนที่ไม่รู้จักพลอยอย่างพลอยน่ะ มันต้องโดนแบบนี้แหละ ส่วนมึง รู้แบบนี้แล้วอ่ะ มึงจะกล้าเอามันต่อ ก็เอาเลยนะ แต่ส่วนกู ขอบาย
ใครมันจะกล้าไปเอาต่อวะออกไปจากห้องเลยนะไอ้พลอยมึงออกไปเลยออกไปออกไปออกไปเลย ออกไปไม่ต้องกลับมาอีก โอ้ย นุ้ยขนลุกโอ้ย เกือบแล้วไม่ชัวร์
ดูสภาพพลอยตอนนี้ดิ มันโคตรทุเรศมากเลยอะ พี่ว่าต่อจากเนี้ย พลอยจะมีใครกี่คน ก็ไม่มีใครว่าพลอยหรอก เราสองคน เลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่อาร์มพี่อาร์มอย่าทิ้งหนูไปเลยนะหนูไม่เหลือใครแล้วอะ
มันสายไปแล้วพลอย ที่พลอยทำกับพี่อ่ะ มันเกินกว่าจะให้อภัยแล้ว ต่อไปนี้ ทางใครทางมันแล้วกัน
ไม่พี่อาร์มอย่าทิ้งฉันไป